สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับครัวอีสานคือเก่าเนาะค่ะเฮาสิมาเฮ็ดเมนูอีสานง่ายๆนะคะยามนี้เป็นยามเห็ดเผาะนะคะกับยามมดแดงเฮาก็ต้องกินแกงเห็ดเผาะใส่มดแดงนะคะนี่เป็นเห็ดเผาะฝ้ายเด้อค่ะ เห็ดเผาะฝ้ายเวลาเฮาไปหามันก็สิเป็นแตกพุยุอยู่นะคะแล้วก็บางเทื่อมันสิมีใยจั่งซี้เห็ดเผาะหนังนี่มันสิ บ่แตกนะคะมันก็สิพอเลื่อนๆก็สิหาเห็นหรือว่าไปเขี่ยเอานำขี้ดินนะคะเห็ดเผาะฝ้ายนี่มันสิแตกนะคะพี่น้องมันสิแตกเป็น อันแตกเห็ดเผาะเพิ่นก็สิเอิ้นจั่งซี้นะเห็ดเผาะฝ้ายนี่มันสิเผาะนะคะเฮาบีบจั่งซี้มันก็สิแตกโป๊ะปะโป๊ะปะโลดค่ะนี่เห็นบ่แค่ขนาดมีดหรือเสียมถืกเขาซื่อๆนะคะนี่เขาก็แตกออกมามันบ่แม่นมันแก่เด้อค่ะนี่มันถืกอันนั้นนะมันถืกเสียมแล้วมันก็แตกนะคะเวลาเราเอามาล้างใส่น้ำมันก็สิแตกบานออกจั่งซี้ค่ะนี่เป็นเครื่องแกงของเราค่ะเราสิตำกระเทียมหัวหอมแล้วก็พริกใส่กันเนาะบางคนเพิ่นก็สิตำเนาะตำใส่กันอันหัวสิงไคนี่ค่ะแต่ว่าหัวสิงไคตำนี่มันสิคืออ่อมมากเกินไปเนาะค่ะอันนี้ก็เลยทุบบุบๆแล้วก็หั่นเป็นท่อนไว้นะคะอันนี้ก็คือเป็นผักอีตูลาวนะคะหรือว่าใบแมงลัก จั่งใดผู้ใดสิใส่ผักติ้วเพิ่มก็ได้เนาะค่ะแม่ใหญ่เพิ่นว่าโอ๊ยลูกหลาอัน แกงเห็ดเผาะเพิ่นแกงแบบเป็นแกงส้มเด้บ่แม่นแกงขม นี่ส้มเราก็ได้จากไข่มดแดงของเราอยู่แล้วค่ะถึงเราบ่มีผักติ้วเราก็ใส่ไข่มดแดงแทนได้ ถ้าผู้ใดดู คั้นยานางนะคะยองยานาง มันก็สิแซ่บไปอีกระดับหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้เราเฮ็ดแบบรวดเร็วนะคะก็คือใส่น้ำเปล่าธรรมดานะคะบ่ได้มีน้ำยานางนะคะมื้อนี้น้ำก็ถ้วยหนึ่งนะคะเห็ดก็ถ้วยหนึ่งใส่ลงไปเลยค่ะ ซดน้ำนะคะบ่น้ำอุจุเด้มื้อนี้เห็ดน้อยก็เลยเฮ็ดเป็นว่าซดน้ำนะคะ เครื่องแกงของเรานะคะก็มีหัวสิงไคนะคะหรือตะไคร้ นี่พริกกระเทียมหอมแดงที่เราตำไว้พอหยาบๆเนาะค่ะ บ่ใส่เผ็ดหลายเด้อค่ะมื้อนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่กินบ่ได้นะคะ บ่เคยได้ข่าวว่ามีคนเบื่อเห็ดเผาะนะคะ มันบ่ตายเบื่อนะคะเห็ดเผาะมันบ่ตายเบื่อแต่ว่าก็ต้มสิโดนๆแหน่ค่ะต้มจัก15นาทีนะคะ แล้วบาดนี้เราก็ใส่ปลาแดกลงไปนะคะอันนี้เป็นน้ำปลาแดกของบ้านเราเองนะคะเฮ็ดเอง ความเค็มนี่ความเค็มหรือว่านัวนี่นะคะใส่ได้3อย่างก็คือเกลือปลาแดกหรือว่าน้ำปลานะคะไผสิใส่น้ำปลาก็ได้แต่ว่าอัน ถ้าแม่นกับข้าวอีสานอีหลีเราก็สิเน้นเกลือกับปลาแดกนะคะอันนี้เป็นเกลือนะคะประมาณครึ่งช้อนชา บ่จักนกจักไก่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ชูรสนะคะแล้วแต่ความมักอันนี้ใส่ลงประมาณปลายช้อนชานะคะ ผู้ใดมักรสชาติแนวใดก็ปรุงเอานะคะ พี่น้อง อย่างที่บอกนะคะ ความนัวก็มาจากเกลือ ปลาแดก หรือว่าไผสิใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ความส้ม ถ้าผู้ใดมีผักติ้วเนาะค่ะ ยามนี้ก็ยามผักติ้วคือกัน ก็ใส่ผักติ้วไปได้ แต่ว่ามื้อนี้เรามีไข่มดแดงนะคะ เราก็ใส่ไข่มดแดงลงไปเด้อค่ะเด้อ นี่ ไข่มดแดงลงไปแล้ว มันมีแม่ มีไข่ มีอิหยังรวมกันนะคะ ถ้วยหนึ่งน้อยๆ แหย่มาแต่นาคือกันค่ะ เห็ดเผาะก็เก็บมาแต่นาคือกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ใบแมงลักนะคะ หรือผักอีตู่ลาวนะคะ ผักอีตู่ลาว ใบแมงลัก หรือว่าผักอีตู่ลาวนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย หอม หอมผักอีตู่ หอมปลาแดก หอมใส่กันหมด เครื่องเทิงเครื่องแกงเทิงอันนี้ค่ะ ไผมักเผ็ดก็เพิ่มความเผ็ดได้เนาะ แต่ว่าเราบ่เฮ็ดเผ็ด เพราะว่าพ่อใหญ่เรากินนำนะคะ โอเค ส่ำนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเห็ดเผาะบ้านเฮา แกงเห็ดเผาะถ้วยหนึ่งนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า เห็ดเผาะฝ้ายเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นเห็ดเผาะหนังเนาะ เห็ดเผาะฝ้ายเกิดอยู่นาเฮาเองนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จั่งใดต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไว้พบพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปกินข้าวก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ